ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นคือสิ่งที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชม เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อให้แก้ปัญหาทางการแพทย์ค่ะ จากเดิมบางหมู่บ้านเนี่ยนะคะ อยู่ห่างไกลยังไม่มีน้ำยังไม่มีระบบไฟที่เข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ก็เลยทำได้ยากนะคะ เพราะไกลจากตัวเมืองมากนี่เอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่หลองหลวงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาก็เลยได้รับการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมจากทางบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือว่า GPSC นำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เรียกว่าการกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปติดตั้ง แล้วก็ทำให้เกิดการดำเนินการให้บริการกับประชาชนแบบราบรื่นไม่มีสะดุดเลยคราวนี้
ครับ
ดียังไงนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตยังไง พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
รพ.สต.บ้านแม่หลองหลวงตั้งอยู่ในตำบลสบโขมอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากตัวอำเภอขึ้นมาถึงตัวรพ.สต.เนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง ปัญหาหลักๆของรพ.สต.บ้านแม่หลองหลวงก็คือเรื่องของไฟฟ้าเราเจอมาค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะในฤดูฝน ในกรณีที่ไฟฟ้าดับจะประสบปัญหามีอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายๆอย่างที่เราจะต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อที่จะให้บริการกับผู้ป่วยซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะไม่สามารถใช้การได้ซึ่งถ้าไฟฟ้าดับนานเกิน8ชั่วโมงเนี่ยวัคซีนต่างๆที่เราได้แช่เอาไว้ในตู้เย็นก็จะเกิดการสูญเสียแล้วก็เสียหายแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้
จากที่เราได้รับทราบเรื่องมาจากโรงพยาบาลอมก๋อยแล้วนะฮะเราก็ได้ทำการติดต่อประสานงานกลับไปแล้วเราก็ใช้นวัตกรรมนะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านพลังงานที่ทางกลุ่ม GPSC เราดำเนินธุรกิจมาเนี่ยโดยเราได้ทำการติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคารวมถึงใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเป็นระบบกักเก็บพลังงานหรือเป็นแบตเตอรี่ซึ่งกลุ่ม GPSC นะครับเราได้รับลิขสิทธิ์แต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะฮะจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเรียกว่า Semi Solid Battery มาทำการวิจัยร่วมกับสถาบันนวัตกรรมของกลุ่มปตท.กระบวนการทำงานก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เหลือใช้จากโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยนะครับก็จะนำมากักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ซึ่งจะทำให้ในพื้นที่แห่งนี้สามารถมีไฟฟ้าใช้ได้ตลอดเวลาจะเพิ่มเสถียรภาพความมั่นคงในระบบไฟฟ้าให้กับรพสต.
สำหรับระบบกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทาง GPSC ได้ติดตั้งให้สิ่งเหล่านี้ก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มารับบริการที่รพ.สต.บ้านแม่หลองหลวงตัวนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในการที่จะทำให้ชุมชนในพื้นที่ห่างไกลความเจริญเนี่ยสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขขั้นพื้นฐานได้ ซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไป แผนงานในอนาคตของกลุ่ม GPSC ของเราเนี่ยนะครับก็คือเรามีแผนงานที่จะติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาให้กับรพสต.ในพื้นที่อมก๋อยอีกต่อไปครับ
GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต
น่าชื่นชมจริงๆนะคะกับทาง GPSC ที่ได้นำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไปสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ที่ห่างไกลช่วยเหลือชีวิตของประชาชนได้อีกเยอะเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นพื้นที่สำคัญใครเจ็บใครป่วยก็พึ่งพาโรงพยาบาลนะคะ
ครับ